สวัสดีครับพบกับเราพายมีชัยแม่เมนา นะครับผมวันนี้ ดูพี่กับน้อง เขาทำอะไร
เดี๋ยวพี่กินแป๊บนึง
พี่บัวเดินออกมาก็จะได้ถ่ายรูป
ไม่ต้องวิ่ง
ไม่ต้องแย่งพี่แบบนี้
เนี่ยเนี่ยทุกเช้าทุกเช้า
อย่าแย่ง
ให้น้องก่อน อย่าวิ่งอย่าพาน้องวิ่ง
น้องไม่ได้สักทีเลย น้องก็ขอพี่ดีดี
เดินพี่ก็ป้อนมันแก้วครับวันนี้ ขอพี่ครับวันนี้ขอพี่
เดี๋ยว
ป้อนสิครับ พี่บัวครับผมหิวครับบนสูง
มาส่งแล้ว
บนสูงก่อน
มาส่งก่อน
นี่ แล้วก็ปาด ปาดมันแก้วนะครับผมให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมให้หัดน้องน้องเพิ่งหัดกินเป็นนะครับผมเพิ่งกินเป็น แกจะชอบมันแก้วมากกว่ากล้วยนะครับผมก็จะได้กินมันแก้วกับอ้อยอ้อยเราก็จะฝานเอาเล็กๆนะครับผม
แม่มีนะอย่าเพิ่งคอ
พอให้ น้องแล้วกัดกัดดูแต่น้ำแล้วน้องก็คายทิ้งนะครับผมแต่มันแก้วน้องจะกินเลยอย่าวิ่งสิครับ
พี่ขอดูดูวิ่งขอพี่
อย่าวิ่งสิครับ
น้องมัน
ดูวิ่งวิ่งไล่พี่แล้ว
วิ่งขอพี่
ขอพี่
พี่ก็เร็วเร็วเลย
สูงก่อน
มาส่ง โอ๊ย อย่าเพิ่งหยุด
ไปละไปละ
เออแต่
ดู
ไม่
เร็วดูก็จะวิ่งเร็วพี่พี่บัว ช้าๆก็ได้พี่บัวนี่
อ่ะขั้น
เอา ดูตามต้อยต้อยเลยแม่ อ่ะบนสูงบนสูงก่อน
บนสูงก่อนไว้บอกกินแขนอุ้ยหนู
<laughs>
น้องมันผลักมันอยู่ว่า บนสูง บนสูงโอ้ยหนู
น้องขอเนาะ
น้องหิวเนาะอร่อยครับแม่แม่อร่อยมาก ดู ให้น้องเคี้ยวก่อน
โอ้ย เดี๋ยวเฝ้าโคแม่
พี่ครับมาเล่นซ่อนแอบกันเหรออยู่ตรงเสาเนี่ยแอบผมเหรอ แอบผมเหรอพี่
เดี๋ยวโกนโอ้ย
อืม อืม
อืมเนาะ
พี่
บอสวน
เอามา
เออกิน ใจ
เออเนี่ยจะได้รักพี่ โตขึ้นผมจะรักพี่ครับผมจะให้พี่ขี่คอครับ
อย่าเฝ้าโอ้โอ้ยหนู หัวคนเดินอ่ะ
เร็ว เร็วเกินไปอะสิ
โอ้ยเนาะ
มา มาพี่ เอาเอาเอา
โอ้ยเนาะ
เอา พี่เอามา ผมหิวครับ
เคี้ยวให้หมดก่อน เคี้ยวให้หมดก่อน
ทุกเช้าเนาะช่วงนี้ปิดเทอมพี่บัวก็อยู่นี่กับน้อง ตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะ
อุ้ย
โอ้ยตกใจโอ้ยใช่ใครทำอะไร
น้องสะดุ้งเลย
ใครทำอะไรผมยกหูเลย
น้องสะดุ้ง
โอ้โอ้ก่อนนะโอ้โอ้
โอ้ย ก่อนรีบขอมันเกี่ยว
เนาะ บนสูงก่อนครับ
เอ้าโอ๊ยโอ๊ยบ้า
บนสูงก่อนครับ
น้อง
ไหนอย่าแกล้งพี่ อร่อยครับพี่บัว
นี่
มันแกงเสร็จแล้วทีนี้ผมขอเป็นอ้อยนะครับผมจะเคี้ยวเอาน้ำหวานๆผมจะได้โตไวๆผมจะได้ให้พี่บัวได้ขี่ไวๆเนาะ
เออ ขี่ตอนนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้จะขี่เลยเหรออ้าจะขี่ผมผมตัวเล็กอยู่
อ่ะ
ดูเอา
เปิดถุง
บนสูงก่อนพี่ใช่ใช่บนสูงเออรู้จักบนสูงบนอะไรเดินตามพี่ไปทางนู้น
ไปไหน
วิ่งเร็วแม่น้องเดินไม่ทันเนาะ
ดินเดินตามต้อยต้อยต้อยเลยครับ โอ้ยนะ <laughs> แม่วินา
เก่งดูได้ ไป
ไอไอหูกลางมาเลยไป ไอพี่บัว พี่บัว ผมหิวแล้วเอามาให้ผมเลย
เขียยังไม่หมด
หมดเนี่ย หมดไปสองลูกแล้วนะครับนี่
สองลูกนะ
สองลูกนี่เหลือแค่นี้เหลือนิดเดียว มันแก้วก็จะมีน้ำนะครับมีหวานนะครับมีหวานก็จะเคี้ยวกรอบๆเนาะ กล้วยนี่น้องยังเคี้ยวไม่เป็นเลยแม่ให้ให้แล้วก็คายทิ้งมันเหนียวๆเนาะมันไม่เหมือนมันแก้วมันแก้วมันกรอบเราฝานบางเล็กๆนะครับผมน้องก็จะเคี้ยวก๊อบก๊อบก๊อบ
ขอถุงก่อน อุ้ยอย่าเอาเข้ามือสิ เอา อุ้ยน้องก็จะเอาเข้าแม่อย่างเดียว
เนาะ
ลูกแก้มอีกด้วย
เฮ้ยมันจุ๊บแก้มพี่ทำไม ฮะ
น้อง
ไหนจุ๊บแก้มให้พี่ให้น้องจุ๊บแก้มหน่อย
จูไปแล้ว
ลงให้น้องจุ๊บ
โอ้ย
โอ้ยเหี่ยทิ้งหมดแล้วน่ะ โอ้ยน้องก็ดูดูน้องเขา ก็ผมอยากจุ๊บแก้มพี่อ่ะ
ให้น้องจุ๊บหน่อยสิ
พี่ครับมาเอามากินให้หมดเลย มา
อุ้ย
กินให้หมดแล้วจะผมจะพาวิ่งนะทีเนี้ย ดูเดินตามพี่ต้อยต้อยเลย พี่มือของกินเลยเดินตามไปแล้วก็ยกมือไปด้วยกินไปด้วย
มีของกินที่ไหนไปตามหมดเลย
เออถ้าพี่มี ถ้าพี่มีของกินนะ ถ้าพี่มีของกินผมจะเดินตามพี่ทั้งวันอย่างนี้เลย
น้องกันวิ่งเลย
<laughs> ตกใจอะไร <laughs>
ไป
ไอ้จิ๋วตกใจอะไร
เขาจะไล่น้อง ใช่ไหม เดี๋ยว
จิ๋วครับ เดินไปเดินไป
ยายมานี่
เดินไปข้างห้องเลยหิวนมหรือเปล่า น้องกินนมเปล่าลูก น้องหิวนมแล้วนะ
เช้ามาไม่กินนมอ่ะกินแต่มันแก้ว
ใช่ไหม
นั่นนั่นกำลังจะกิน
กินนมแล้ว จะกินนมแล้ว
ไว้ไปจุ๊บนมแม่ก่อน
<laughs> ผมเติมพลังก่อนพี่บัวให้ผมเติมพลังก่อน
เดี๋ยว นี่
หมดเลยใช่ไหมไหน เนี่ยมันแก้วสองลูกหมดเลยพี่บัวว่าหมดเลยมีชัยกินเก่งมากนู่นคุณยายกำลังปอกปอกให้แม่มีนา
แม่มีนาเป็นครูของมีนา
อ่า มีนาก็จะกินเยอะ
ส่วนมีชัยเป็นยา
มีชัยก็ได้กินวันละหลายลูกนะทุกวันเนี้ย เวลาละสองลูกสองลูกเนาะ บำรุงบำรุงไป นะครับผมให้น้องได้โตไวๆ
น้องฉลาดมากเกิน
อืม
ไป
แย่งพี่ก็เป็นขอพี่ก็เป็น
พี่อะพี่อะปิดเทอมนี่ไม่ยอมกลับบ้านเลยเนี่ยแม่แม่คิดถึงแล้วจะกลับบ้านวันไหนครับ
ไม่รู้
ไม่รู้กลับไหม
ยังไม่อยากกลับ
ยังไม่อยากกลับบอกฝากไปถึงแม่ปุ๋ยด้วยนะคะ ลูกสาวไม่อยากกลับแล้วลูกสาวจะอยู่นี่กับย่านะคะเลี้ยงโตแล้วก็ ไม่อยู่ช่วยแม่นะคะ เลี้ยงโตแล้วก็จะเลี้ยงช้างช่วยย่านะคะ แม่ไม่ต้อง ถามหานะคะ
ไม่ต้องคิดถึง
ไม่ต้องคิดถึงนะคะ
ไม่ต้องห่วงพี่บัวจะเป็นเด็กเลี้ยงช้างแล้ว
อืม แต่ก่อนนี่แต่ก่อนหนูหนูกลัวช้างไหมลูก
เลือดมันแรงเลือดมันแรง
กลัวมากพี่บัวว่ากลัวมากเห็นช้างไม่ได้วิ่งเลยนะ
เนี่ย กินนมแล้วมาขอเหรอ
กินนมแล้วเหรอกินนมแล้วผมมาขอเลยผมหิวแล้วพี่
เนี่ย
โอ้ย
ไปชมกัน
ถุงก่อนครับ
เฮ้ย
<laughs>
กลัว
เออกลัวอะไรครับไอ้จิ๋ว
กลัวรถ
ไม่จิ๋วแล้วนะครับดูตัวผมหน่อยผมไม่จิ๋วแล้วนะ
อ่า ถ้าหน้าอกพี่แล้ว
เนื้อผมย่นเต็มตัวเลยนะทุกวันนี้
อ้วนน้องอ้วน
ผมไม่จิ๋วแล้วนะครับ
เฮ้ย เงี้ยน้อยหน่อยแล้วค่ะ
แค่ผมขาสั้นเฉยๆแต่ตัวผมโตมากเลย เนื้อย่นเต็มเลย
หมดแล้ว
อากาศร้อนมาผมก็อาบน้ำหมดแล้วบีโบ
ว่า
บีโบแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยว
โอ้ยเอาอะไรไปใส่ให้น้อง
หมด
<laughs> บีโบแล้ว พี่บัวหมดแล้วเหรอ
อ่ะ หมดแล้ว
อะไรวะทำไมหมดจังเร็วจังเลย ทำไมหมดเร็วจังเลย
อ่ะให้ขับให้ขับอ่ะ หมดแล้ว
อะไร หมดไวแท
น้ำอ้อย้นู่นตะกร้าอ้อยเนี่ยไปเคี้ยวให้น้ำมันหวาน
ไหนตะกร้าอ้อยนู่นตะกร้าอ้อย
ดูสิ
โอ้ย
ยายฝานไหมมันจับ
ไหนไปดูตะกร้าอ้อยดิ กินอ้อยทีหนึ่งทีเนี้ย อ้อยก็จะเขาจะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวดูดเอาแต่น้ำแล้วก็จะคายทิ้งนะครับผม ก็หัดเป็นช่วงหัด
อย่าเฝ้า
แต่กล้วยนี่เขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
กล้วยไม่เอาเลยเลยไม่จับ
กล้วย กล้วยเขาไม่จับเลยเพราะว่ามันเหนียวเขาว่าเคี้ยวเคี้ยวไปแล้วก็คายทิ้ง
บอกที่หนัก
ไม่เหมือนมันแก้วกับอ้อยนะ มันแก้วเขาจะเคี้ยวกินเลยส่วนอ้อยนี่เขาจะกัดแล้วก็จะปาดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมให้เขา
นี่ก็มี
เคี้ยวเอาแค่น้ำนะครับผมเคี้ยวเอาแค่น้ำแล้วก็ดูดๆแล้วเขาจะคายทิ้งนะครับผมกินน้ำ
ล่อน้องไปก่อนได้ไหม
รอทำไม
ล่อน้องเข้าไปก่อน
อาย มารีบมาเลยผมหิวแล้วให้น้องก่อนดิชิ้นหนึ่งอ่ะ เออให้น้องก่อน
เฮ้ย
ให้น้องไปเคี้ยวเล่นก่อน อ่ะ นี่ไปเคี้ยวอ้อยได้อ้อยมาอันหนึ่งเคี้ยว
เลย
เอาฮอนเอาอ้อยแห้งไปอมก่อน ไม่แม่ว่าเอาอ้อยแห้งไปอมก่อน ทุกวันนี้มีชัยไม่อมนะมีชัยกัดกินเลย
ก่อนแล้วก็ขายเฮ้ยไม่มีนะก็จะขอเฮ้ย
นะ พี่บัวรีบลงมา อ้อยนี่มันหวานดีจริงๆดูเคี้ยวเคี้ยวใหญ่เลยนะ
โอ้ย
เคี้ยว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 เขาจะ
อ้อยมีเท่านี้นะคะ
อ้อยมีเท่านี้นะพี่บัวว่ามีอ้อยมีอ้อยแค่ห้าชิ้นไหนขายหรือยังน้องขายยัง
อาขายทิ้งแล้วเหรอเฮ้ยทำไมมัน น้องมันขายแล้ว
ไหน
เนี่ย
ไหนเอาซากมาดูดิ ว่าน้องมันเคี้ยวแล้ว เนี่ยโอ้เคี้ยวเคี้ยวแล้วก็อย่างนี้แล้วก็ทิ้งอ่าดูดเอาแค่น้ำหวานเนาะ
โอ้ยอย่าเอาก็มุง กินหัวไปทำเลย ไป
ไป
ผสมกัน
ดูทุงก่อนครับ ไปเดินไปนู่น
ขอเขาวนก่อน
ก็มาวนอยู่แต่เสานี่แหละ สองพี่น้องนี่ ทำอะไรแล้วพ่ออยู่เนี่ย ไปเดินตามต้อยต้อยต้อยเลยแม่แม่
ของกินมีที่ไหน
ถ้ามีใครมีของกินเนี่ยผมจะเดินตามแบบ ติดตัวเลยแหละ
ขายไวมาก
เออดูตาตาตาชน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 เริ่มวิ่งแล้ว
มันน้อง เฮ้ยเฮ้ย
เอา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 พี่โอ้ยอย่าวนเสานักเลย เนี่ยดูตัวแม่แม่ ไม่จิ๋วแล้วนะ ทุกวันนี้ก็เป็นไอ้ย่นแล้วนะนี่
น้องยอดน้องอ้วน
อืมน้องอ้วน อ้วนละพีดมังได้
น้องน้องตัวฉันโอ้ย
ดูเคียงเคียงหน้าอกแล้ว
ทำไมถูกจัง
ทำไมสูงเร็วจัง
น้องได้กินไหมนี่
มีชัยเพิ่งได้สี่เดือนนะครับผมสี่เดือน
โอ้ย
โอ้ย ไม่รู้อะไรเลยสองพี่น้องนี่ เดี๋ยวแดดออกนะครับผมก็อาบน้ำอีกโอ้ยสบาย
หนาว
หนาวเนาะวันนี้พี่บัว
พี่หนาวแต่น้องน่าจะร้อนโอ๊ย
วันนี้พี่บัวจะเล่นน้ำด้วยไหม
ไม่หนาว
น้ำไม่อาบใช่ไหม
ใช่ อาบน้ำอะไรไม่มีสบู่
โอ้เขาใช้สบู่เหลวไม่ใช่เหรอ
ไอ้ มาส่ง โอ้ยเนาะ
วันหลังเอาไอ้ครีมอาบน้ำน้องลิสานะมาให้น้องอาบ
ไม่ใช่หมดแล้วเหรอ
ไม่รู้
หมดแล้วนะคะ
หมดแล้วจ้าอ้อยห้าหกชิ้นหมดแล้วโอ้ยโอ้ยดีดละว้า
โอ้ยอย่าดู
ทั้งเคี้ยวทั้งดีด
ไป
ว้า ไปหาอะไรมาให้ผมกินอีก
หมดแล้ว
เร็วๆพาวิ่งนี่
ไม่หมดแล้ว
ไป ฮะ ไม่เป็นไรหรอกพ่ออยู่นี่
แล่นติดตาสร้างตกใจอ่ะ
<laughs> ไม่มีนานี่
ตกใจอ่ะช้างตกใจหนูวิ่งแบบหนูอ่ะ
นี่นะ
เนาะมีนานี่ อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ย
พี่อย่าพาอ้อมเสานักเลย
จบกัน
จบการเอา
จบแล้ว
จบแล้วหมดแล้วพี่บัวหนีแล้วพี่ชัยจับขาไว้ลูกเดี๋ยวยืนตรงนั้นหน่อยให้น้องจับขาหน่อยเออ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 ตกใจเออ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 ทำอะไร
โอ้ย
พี่บัวลงมาจับขาเลยเออ อ่าดึงขาลงมาเลยลูก พี่บัวลงมา
ไม่
ลงมาเร็วๆผมไม่มีเพื่อนเร็วๆพี่เพชรไปไหนวันนี้พี่เพชรเนี่ย
ไม่ลง อยู่บ้าน
พี่บัวลงมา
เฝ้าบ้าน ไม่ลง
<laughs>
เลยกินเชือกทำไมอ่ะ
กินเชือกแล้ว กัดเชือกแล้วผมไม่มีอะไรกินละพี่บัว อ่าเรียกน้องเลย
ใช่
ดูกัดเชือกเปแล้ว
ใช่ ใหญ่ ใช่ มันถูกกระปอก น้องไม่เห็นมาเลย ไปแล้ว
อ่ะเวลาแม่แม่ก่อนเร็วมีชัยเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะพี่บัวฝากกด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง พายมีชัยไม่มีนาด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ